ช่วงเรื่องจริงจากปากผู้ใช้ สนับสนุนโดยยาสตรี ซีบี ตราเซียนบุญ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับอันนี้คุณพี่วรรณาหรือเปล่าครับ
ใช่จ้า
ครับคุณพี่วรรณานะครับผมเอกวชิรพลนะจำได้เนาะ
จ้า จำได้ค่ะหนุ่มเอก
ครับคุณพี่วรรณา
จ้า
ผมจะสอบถาม คุณพี่หน่อยนะเรื่องยาสตรีเนาะ
อ๋อได้ได้ค่ะหนุ่มเอก
ครับครับคุณพี่วรรณาชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่ออุไรวันจ้า
ชื่ออุไรวรรณนามสกุลอะไรครับ
ทวีชาติจ้า
ทวีชาตินะครับพี่วรรณาเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จ้า บุรีรัมย์จ้า
อ๋อบุรีรัมย์ตี
จ้า
อ๋อบอกอีสานบ้านเฮาได้เนาะ
ได้อยู่ค่ะคุณเอก
ครับผม พี่ว่านนี่ จะเอาอีสานหรือไทยเอาไทยเดี๋ยวก็แล้วกันพี่
<laughs>
<laughs> ทางกรุงเทพเขาจะฟังฮู้เลี้ยงนำเนาะ
จ้า
<laughs> พี่วัน เป็นคนบุรีรัมย์เป็นคนอำเภออะไรครับ
อำเภอนาโพจ้า
อำเภอนาโทบ้านอะไรครับผม
บ้านคูจ้า
บ้านคูเนาะ
จ้า
มาทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมพี่วัน
จ้าพอดีมาเปิดเย็บอยู่หทัยราษฎร์จ้า
อ๋อเปิดร้านเย็บผ้าอยู่หทัยราษฎร์เนาะ
จ้า
ระหว่างที่หทัยราษฎร์ที่เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ 33กับ35ค่ะหนุ่มเอก
ระหว่าง33กับ35 เนาะ
จ้า จ้า
เนาะคุณพี่วันมีปัญหาอะไรครับถึงได้มากินมาใช้ยาสตรีครับผม
อ๋อพี่แบบมันทำงานอยู่กับไฟอ่ะคุณเอกแล้วทีนี้แบบมันเหมือนกับแบบพี่คลอดลูกแล้วพี่ไม่ได้กินยาไง
อ๋อคลอดลูกไม่ได้กินยาไม่ได้อยู่ไฟ
แล้วทีนี้แบบหน้ามันจะดำไงหนุ่มเอก
อ๋อหน้าดำอ๋อ
จ้าจ้า
อาจจะมีความผิดปกติทางด้านฮอร์โมนเพศ
แบบ มันใช้ครีมอะไรมันก็ไม่หายไงหนุ่มเอกพี่แล้วทีนี้พี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นประจำเดือนพี่ก็เลยเห็นโฆษณาพี่ก็เลยลองมากินดู
อ๋อฟังนานหรือยังครับนี่พี่วัน
พี่ฟันตั้งปรับ พี่มาพี่ย้ายมาอยู่นี่ประมาณเดือน มกรานะคะประมาณ5-6 เดือนค่ะหนุ่มเอก
อ๋อเดือนมกรา อ๋อ
จ้า
ก็ฟังกันไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะค่ะ
ตอนแรกเชื่อไหมว่าเขาจะหลอกหรือเปล่า
โอ้ยพี่ไม่เชื่อเลยพี่
<laughs> ไม่ ไม่
ไม่เอาเลยพวกเนี้ย
ไม่เอานะกลัวเขาหลอกเนาะ
<laughs> จ้า
กลัวแบบโฆษณาชวนเชื่ออะไรอย่างงี้
จ้า
นะเกินจริงอะไรเงี้ย
แต่นี่มันไปไม่ไหวไงหนุ่มเอกมันก็เลยลองกินดูกับสังขารเราเนาะแก่ลงทุกวัน
อ๋อ ได้ไปหาหมอบ้างหรือเปล่าพี่วรรณา
พี่ไปเหมือนกันค่ะหนุ่มเอกแต่มันก็ไม่หาย
อืม อ๋อไม่หายเนาะ
จ้า
พี่วรรณาที่เป็นหลักๆก็คือมีเรื่องของ เป็นฝ้า
เป็นฝ้าแล้วก็ปวดท้องเมนจ้า
เปลือกท้องเมนนะครับ
ใช่แล้วก็ปวดขาด้วยค่ะหนุ่มเอกเวลาตัดผ้า
ปวด อ๋อปวดขาเนาะ
ค่ะ
นะฝ้านี่เป็นขนาดไหนครับเยอะไหม
มันเต็มหมดเลยอ่ะหนุ่มเอก
เป็นหมดเต็มหมดเลยเหรอ
จ้า
อ๋อนะครับแล้วปวดประจำเดือนเดือนปวดท้องนี่มันปวดเดือนหนึ่งกี่ครั้งครับ
โอ้มันก็เดือนละครั้งแต่หนุ่มเอกแต่มันทรมานค่ะ
มันทรมาน
ทรมานมากจ้า
ทำงานได้ไหมเวลามันปวด
มันทำไม่ได้หนุ่มเอก
อืมก็หยุด
พี่ไม่เอาอะไรเลยพี่ไม่คุยกับใครถ้าพี่
ปิดประตูช้ำใจเลยเนาะ
<laughs> ใช่ มันทรมาน
<laughs> ปิดประตูทำใจเลยแหละ
จ้า
โอ้นะครับก็ถือว่ามีปัญหามากเลยกับพี่วรรณาแล้วก็นอกจากจะเป็นฝ้าเป็น
จ้า จ้า
ปวดประจำเดือนแล้วมีปวดเข่าปวดขาเนาะขานี่มันปวดอาการปวดเป็นยังไงบ้างพี่วรรณา
จ้า ใช่ใช่ค่ะน้องเอก โอ้ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่หายตอนไหนน้องเอกเพราะว่าตอนนี้พี่เดินไปตลาดหาไทยมิตรทุกวันเลยตอนเนี้ย
เอาเอาเอา เอา เอาตอนที่ยังไม่กินสิมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้พี่มันเวลาเราเดินเวลามันเราเดินมันจะดังแบบมีเสียงเสียดสีกันเหมือนกระดูกเรามันไม่เข้าที่น้องเอก
อ๋อดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในข้อนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมนะครับมีปัญหาแบบนี้เช่นกันเนาะ
จ้า จ้า
เนาะแล้วหลังจากที่กินไปรู้สึกว่ามันดีขึ้นเนี่ยกินไปประมาณกี่กล่อง
พี่กินไปได้แค่ครึ่งกล่องมันคนละลูกกับพร้อมกันกับลูกสาวคนละครึ่งกับลูกสาว
อ๋อคนละครึ่ง
แล้วทีนี้เพื่อนอยู่แถวไอ้รามคำแหง170เขาเข้ามาหาพี่พี่ก็ไม่รู้หรอกคุณเอก
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าพี่ไรไปวุฒิศักดิ์มาเหรอทำไมสวยจัง
อ๋อ <laughs> ไปวุฒิศักดิ์มาเหรอ
จ้าพี่บอกว่าโอ้ยทำงานทั้งวันจะไปวุฒิศักดิ์ที่ไหนก็เลยพอดีช่างเขาเห็นเขาก็ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงเราก็เลยถามกันกับหลาน
อืม ก็คือ พี่วันไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองจนคนอื่นมา
ไม่คือตื่นเช้ามาแล้วก็อยู่กับจักรไงพี่เอก
อืม อ๋อ
แต่ขอแค่ว่าเป็นริดสีดวงไม่ปวดท้องไม่ปวดเข่าพี่ก็โอเคแล้วไงอย่างอื่นพี่ไม่ซีเรียสแล้วไง
อืมอืมอ๋ออ่าไอเป็นฝ้านี่เราไม่ได้สังเกตเลยจนคนอื่นเขามาสังเกต
ไม่ได้สังเกตเลยค่ะพอเพื่อนมาพูดคนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูด
อืม เขาทักว่ามันดูดีขึ้นเหรอ
มันดูดีขึ้นค่ะน้องเอก
อ๋อมันเห็นชัดเจนนะ
ใช่ใช่
โอ้นะครับก็
ก็เลยคุยกันกับหลานไงบอกว่าถ้ายารุ่นนี้เอาหน้านะได้เราจะไปโฆษณาแถวบุรีรัมย์ให้หมดเลย
เออนะเอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวคุยกัน
ทีนี้พี่เขาที่ทำงานด้วยกันเขาก็สั่งเขาเป็นรู้สึกว่าเป็นลิสดวงค่ะที่สั่งมาด้วยกันนะคะพี่เอกที่ว่าเราสั่งมา
อ๋ออ๋อที่สั่งไปหลายๆกล่องในกี่หลายคนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะหลานก็กินหลานน่ะทรมานมากเป็นลิสดวง
เขา เขาเขาเป็น เขาเป็นลิซิดวง อ๋อเป็นขนาดไหนครับพี่วัน
โอ้ไม่รู้เห็นมันบอกว่าออกมาสี่เท่านิ้วก้อยสี่หัวหนุ่มเอก
สี่ สี่หัวเลยเหรอโอ้โห่
ใช
โอ้เวลาถ่ายจะถ่ายยังไงเนี่ย
โอ้ยมันร้องไห้ประจำหนูก็ยังว่ามันเป็นบ้าอะไรของมัน
โอ้ กินแล้วถ่ายแล้วมันต้องทรมานมากเลยสิ
ใช่ใช่มันบอกเลือดออกด้วย
โอ้เลือดออกด้วย
แล้วทีนี้พอกินไปกินมามันก็คุยกับแฟนว่ายาดีมากเลยก็เลยพูดกันบอกไม่มีตังกินก็ช่างขอให้มีตังซื้อยากินดีมากๆเลยเขาก็พูดอย่างนี้เนาะ
อืม เออนะครับ ฤทธิ์สีดวงเขาเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้
ตอนนี้หายแล้วมันก็ลูกโป่งที่มันพองแล้วทีนี้พอกินยาลงไปนมเอกมันก็
มันเหี่ยวลง
เหี่ยวลงเลยค่ะ
โอ้นะมันไม่
ไม่ใช่ว่ากินแต่หลานนะเมียเท่าแก่ก็กินเขาก็ดีมาก
อ๋อ เมียเท่าแก่
ยายอ่ะ
เมียยายเป็นอะไรฮะนี่
เป็นลิสดวงแล้วก็ปวดเข่าเหมือนกันค่ะคนแก่นะเลย
อ๋อฤทธิ์สีดวงเป็นเหมือนกันโอ้เป็นสองคน
เป็นเหมือนกันค่ะ
โอ้ได้ถือว่าตรงกับโรคเลยฤทธิ์สีดวงนี้ก็ได้เช่นกันอ๋อเอา
ใช่ใช่ จ้า
คนที่เป็นฤทธิ์สีดวงก็อย่าก็ต้องฟังไว้นะว่าเออตัวนี้มันช่วยได้จริงนะ
จ้าใช่ค่ะหนูเบกพี่ต้องบอกว่าที่ว่าพี่จะสั่งอีกโหลหนึ่งนั่นแหละพี่จะเอากลับบ้านไงไปให้น้อง
ครับ อืมอ๋อครับผมอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะก็
ที่พี่บอกพี่สั่ง จ้าจ้าได้
คุณพี่วันนี่ก็ถือว่ามั่นใจละในตัวยานี้
ค่ะมั่นใจเลยค่ะหนุ่มเอกไม่เคยนั่นเลยบอกแฟนบอกพอดีแฟนทำงานอยู่ต่างประเทศไงก็บอกถ้ากลับมาจำเมียได้ไหมน้องเขาบอกอยากซื้อก็ซื้อไปอยากกินก็กินดีกว่าแทงหวยเขาบอก
ชื่อ เออนะครับ บางคนเนี่ยงวดหนึ่งก็หมดไปหลายพันเหมือนกันนะ
อืมใช่ใช่พี่แต่มากินนี่แบบมีแต่คนทักไงพี่เขาเดินไปไหนพวกพี่เขาทำความสะอาดเขาก็ถามเขากวาดถนนเขาก็ถามว่า
เออหลายพันหลายร้อย
พี่อุไรไปทำอะไรมาทำไมตอนนี้ดูดีจังเลยมีแต่คนถามอย่างนี้ไงเออเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะ
เออ นะครับ มานี่แหละคือเราไม่ต้องให้คนอื่นก็ทักเลยว่าเป็นยังไงนะครับเราก็จะได้รู้ตรงๆว่าเออบางทีเราจะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าแล้วจะมอง
อืม จ้า ใช่ใช่แล้วเราก็ไม่เคยได้สนใจนะเบพอเห็นคนนู้นพูดคนนี้พูดไง
อืม บางทีเราอยู่กับกระจกไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเราก็ไม่ได้สังเกตนะสิเออไม่ได้สังเกต
<laughs> ก็ไม่รู้มันทักเยอะอะหนูเบกทักเยอะมาก
เออ เออถ้าคนหนึ่งสองคนก็ยังพอว่าเออคงเขาอุทานไปบางเองมั้งอันนี้มันห่ลายคนเนาะ
ใช ใช่ค่ะอืมเพราะว่าตอนแรกเรามาในหน้าดำเมี่ยมเลยแล้วก็พอตอนนี้เขาบอก
อืม คือ
เออเขาบอกเปลี่ยนไปเยอะเลยก็เลยบอกว่าพี่กินยา
ถ้าคนมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเพศนะพี่วันนะฮะก็
ค่ะ
จะมีเรื่องของเป็นฝ้าบางคนฝ้ามากๆนี่เหมือนเป็นขี้ถ่านไฟบนหน้าเลยก็มี
อ
นะครับโอ้อย่างนี้ก็เห็นได้ชัดอยากให้พี่วันฝากถึงแฟนเพลงแฟนรายการกันหน่อยบาง
ืม อ๋อ
คนนะพี่วันคิดว่าเออคิดว่าเตรียมกันมาหรือเปล่าคนที่พูดนี่จ้างมาพูดห้รือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ ยหน้าดีเจพี่วันนี้ไม่เคยเจอ
เออยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยเนาะ
<laughs> แต่มาเตรียม <laughs> พี่ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงตามแล้วนี้เห็นเขาโฆษณาเท่าแก่บอกคุณอะไรจดไว้หน่อยผมจะสั่งยามากินผมเป็นริดสีดวงผมจะลองดู
อ๋อ อ๋อ ครับผมครับผม
ก็เลยสั่งมาให้แกพอเห็นผลแกก็สั่งทั้งให้ลูกทั้งให้เมียเลยตอนเนี้ย
อ๋อที่เป็นเจ้านายไอ้ผู้ชายเหรอครับเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ใช่ค่ะที่เป็นเจ้านาย
อ๋อเป็นผู้ชายที่เป็นลิซิดวงนะ
ใช่ใช่ค่ะเขาเป็นริดสีดวงแล้วเขาจะชอบทานเนื้อมากไม่ทานผัก
อ๋อผู้ อ๋อถ้าทาน
อืม
อ๋อเขาดีขึ้นหรือยังฮะเป็นผู้ชาย
เขาดีขึ้นค่ะตอนนี้เขานูทริเบตแล้วเขาสบายมาก
อ๋อเอาผู้ชายก็กินได้อ๋อเขากินยาสตรีหรือนูทริเบตผู้ชาย
เขากินด้วยเขากินของพี่วิไลสั่งมาแล้วทีพี่วิไลก็เลยสั่งดีท็อกมาให้เขากินเขาบอกคุณอะไรผมกินแล้วมันจะมีแต่อารมณ์เขาบอก
อ๋ออ๋ออ๋ออ่า อ่า
กินผิดสูตรหรือเปล่าคุณอะไรผมอยากจะดีท็อกเขาบอก
<laughs> เออ
แต่เขาบอกว่ามันดีเขากินเลยคือเลือดเขาไม่ออกไงพี่เอก
ครับ ครับผมครับผม
เขาบอกพี่บอลสั่งไหมล่ะสั่งเลยสั่งเลยคุณอะไรนะก็ตอนนี้ก็คือพี่ก็จะสั่งให้เขาด้วย
อ่า ครับ ครับก็โอเคก็ถือ
แต่ตอนนี้พี่อะไรจะสั่งให้แม่ที่บ้านกับน้อง
ได้ ได้ครับได้ก็ถือว่าเห็นชัดเจนเนาะกับพี่วันเนาะ
จ้าอาจารย์หนุ่มเอกก็ยอมรับว่ามันขึ้นสวรรค์เลยหนุ่มเอกเอ้ยไม่เคยเจอเหมือนกันแหละ
ฝากถึงแฟน พี่พี่ พี่วันฝาก
ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะหลอก
เออฝากถึงแฟนรายการหน่อยพี่วันนะฮะว่า
จ้า
เรื่องจริงเนาะ
จ้าได้ได้
ฝากหน่อยว่าเออเรื่องที่เราพูดนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ
จ้าใช่ใช่แต่ยาคือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะมันเหมือนกับราคาจะแพงแต่สำหรับสุขภาพเรา
อืม
มันก็คุ้มค่าค่ะเป็นหมื่นก็ยังอย่าว่าแต่เป็นหมื่นเลยพี่รักษามาหมดเยอะแล้ว
คุ้ม อ๋อครับผม
นะพี่เนาะไอ้นี่มันคือมันเห็นผลน่ะ
ได้ ได้ครับได้
มันเห็นผลมากพี่
โอเคครับขอบ
คือเราต้องรักษาสุขภาพเราพี่
ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณพี่วรรณามากๆนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะ
จ้า ได้ได้จ้า
ครับครับครับสวัสดีครับ
สนใจผลิตภัณฑ์ยาสตรี ซีบี ตราเซียนบุญ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่โทรศัพท์ 083 754 5320 083 754 5320